แชร์ต่อได้บุญมากนี่แหละรสชาติชีวิตขมเกินกว่าจะเล่าให้ใครฟัง แต่ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ มาเรียนสมาธิกันเถอะ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 16 วัดศรีตลาราม อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เปิดรับสมัครเรียนครูสมาธิรุ่น 54 จตุปยสโม วิริยวัฒน์เจริญด้วยความเพียร สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสมัครเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เรียนภาควันเสาร์วันอาทิตย์เวลา 9-16 นาฬิกา 30 นาที ปฐมนิเทศ วันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2568 เริ่มเรียน วันเสาร์ที่ 16 สิงหาคม 2568 เรียนจบมีใบประกาศนียบัตรให้ด้วย เป็นหลักสูตรที่จัดสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติชั่วโมงแรกเรียนภาคทฤษฎีและชั่วโมงหลังปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิ สอบถามหรือสมัครเรียน อาจารย์ร้อยตำรวจโทกมลภพยศนันท์ผู้ดูแลสาขา 0936589553 อาจารย์อนัญญา ยศนันท์ 0983236924 รีบสมัครด่วน ก่อนเต็มรับจำนวนจำกัด กรอกใบสมัครออนไลน์คลิก สแกน QR Code เพื่อติดต่อสอบถามสมัครออนไลน์ด่วน รับจำนวนจำกัด